สวัสดีค่ะ ก็ในเทปนี้นะคะ เรายังกลับมาอยู่ที่เหรียญเกตค่ะ แต่สำหรับในเที่ยวนี้เนี่ยเป็นเหรียญเกตของจาก Siamcoin ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในงานประมูลครั้งที่ 64 เนี่ยของ Siamcoin เนี่ยจะมีเหรียญอะไรบ้าง ต้องบอกว่าหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยมีความแบบพิเศษ แล้วก็มีการแบบทำเหรียญอะที่แบบ การเกรดอะที่แบบเฉพาะมากๆเลย เดี๋ยวมาฟังจากปากคุณเจมส์ดีกว่าค่ะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างค่ะ คุณเจมส์คะเที่ยวนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเหรียญเกรดจาก
ครับผม
Siamcoin
ของ Siamcoin เที่ยวนี้ก็เท่าที่เห็นนะครับก็มีมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับในงานประมูลก็ ทาง Siamcoin เนี่ยก็จะมีแบบ เกรด ในตัวเหรียญที่ปกติต่างประเทศเขาไม่ทำให้อยู่แล้วอย่าง
อ่าอ่าอ่าไอเห็นอย่างนี้
เช่นเหรียญแพรแถบพวกนี้นะครับซึ่งก็ นักสะสมหลายคนก็ตอบรับดีมากเลยว่าอุ้ยชอบอยากให้ทำมาบอกว่าผมก็บอกว่าได้แต่ต้องอาจจะขอเวลานิดนึงนะครับเพราะมันก็มี detail รายละเอียดเล็กๆอย่างพวกแพรแถบย่อนะครับเที่ยวนี้มาทั้งหมดเนี่ย นะครับชุดนี้7เหรียญเลยนะครับ7แพรแถบเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ราคาเริ่มที่ 25,000 บาทถามว่าแพงไหมคือ 25,000 เนี่ยจริงๆค่าแพรก็เป็นหมื่นแล้วนะครับแล้วก็เกรดเรียบร้อยอีกแล้วก็ ของพวกนี้ครับแพรเดิมด้วยนะครับพอเกรดใส่แพรแล้วก็ ใครก็อยากได้แต่ผมตอนแรกนึกว่าเขาจะเก็บไว้เองนะครับแล้วนักสะสมก็เปลี่ยนใจอ้าวมาแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยเข้างานประมูลก็ดีใจนะที่แบบ
อ่า
เหรียญอยู่ในแพรแถบแล้วมันอยู่ในตลับนะครับ
อ่าถ
มันก็เพิ่มคุณค่าไม่ซ้ำครับมันไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำกันเลยนะ
ามคุณเจนดีกว่าอย่างเงี้ยมีความแบบยากมากในการแบบเอาไปเข้าเพราะมันไม่ใช่แบบทรงกลมอะค่ะ
ก็ยากก็ต้องทำเฉพาะเหรียญนะครับมันเป็นงาน
อืม
เขาเรียกว่า handmade ก็ต้องมานั่งวาดภาพในตัวกราฟิกแล้วก็
อืม
ตัดออกมานะครับแต่ว่ามันเป็นงานที่แบบ ชอบอยู่แล้วส่วนตัวนะก็เลยก็คิดว่าทำให้นะครับอันนี้ก็ถือว่าได้อนุรักษ์แต่จะมีนิดนึงว่าถ้าเกิดใครเห็นมันจะมีเหมือนกับ ผงของผ้าแพรเนี่ยถ้าผ้าแพรยิ่งรุ่นเก่าอาจจะมีผงเยอะนิดนึง
เป็นลุยๆใช่ปะ
อยู่ข้างในพอเวลามันผ่านเครื่องความอัลตราโซนิกเนี่ยมันก็ปุ๊บไอ้พวก ผงที่มีในนี้มันก็จะอาจจะกระเทือนแล้วออกมานิดนึงนะครับแต่มันก็คือของเดิมเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีพวก
นอกจากแพรแล้วมีอะไรบ้างคะ
แพรแล้วก็จะมีพวกเหรียญเจ้านายที่แบบว่าบางคนบางเหรียญมันจะมีห่วงไงแล้วก็บางทีเราอาจจะใส่ห่วงให้หรือบางคนบอกว่าไม่เป็นไรครับขอเฉพาะเหรียญดีกว่าถ้าถามว่า อย่าง2เหรียญเนี้ยนะครับเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันแต่ว่านึงเป็นกระไหล่อย่างเงี้ยนะครับ บางคนเขาก็ชอบแบบที่เป็นเหรียญเดียวๆไม่ต้องมีห่วงแต่บางคนเขาอยากเก็บให้แบบมันมีห่วงครบอะไรเงี้ยื
อ ม
แนวเหมือนแนวเก็บเหรียญพระเครื่องแล้วก็
แต่ก็ต้องแยกห่วงออกไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เราก็ต้องแยกห่วงออกไปก็หรือบางอันถ้าห่วงมันไม่หนามากก็ อาจจะอยู่ที่เหรียญได้เลยนะครับก็
อืม
ส่วนใหญ่เราจะเน้น service บริการให้กับลูกค้าตามที่ลูกค้าพอใจแล้วเราสามารถแบบ เหรียญพวกเหรียญพระก็ มาเกรดกับ Siamcoin เยอะนะเหรียญใหม่ๆเหรียญพระนะครับเหรียญแพงๆเลยมาเกรดที่
อืม
Siamcoin เยอะนะเหรียญพระนะครับแต่ว่าเพียงว่า เขาไม่ให้เราประชาสัมพันธ์เราคงไม่ได้เอาออกเฉยแล้วก็เลยจะเงียบๆเรื่องเหรียญพิเศษอื่นๆนะครับแล้วก็เหรียญอย่างอื่นก็จะมีเหรียญเจ้านายนะครับซึ่งบางเหรียญเนี่ยต่างประเทศเขาอาจจะไม่ค่อยมีข้อมูลเหรียญระลึกอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่นี้ทาง PCGS น่าจะเกรดได้แล้วล่ะนะครับก็มีราคาเริ่มอย่างเงี้ยเริ่ม 3,000 บาทนะครับถูกมากนะครับเหรียญปกติเขานี่อยู่แล้วนี่เกรดเรียบร้อยแล้วนะเกรดค่อนข้างสูงด้วยอันนี้ 10,000 บาทนะครับอันนี้เหรียญแฟนซีรอ6หายากนะฮะ ส่วนบางอันก็จะอาจจะเป็นเหรียญแบบว่าคนไม่รู้จักนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ชื่ออุดมพงษ์เนี่ย อุดมพงษ์นะครับแต่อันนี้ไม่ทราบปีนะครับอันนี้เริ่มที่ 5,000 บาทนะฮะแล้วก็เหรียญที่ได้หลายคน มีแต่ไม่รู้ว่าทางAGC เริ่มเกรดหรือยังนะครับพวกเหรียญใหม่พวกนี้นะครับเหรียญเจ้านาเหรียญที่ในหลวงคู่พระราชินียังไม่มีใช่ไหมฮะ
ยังไม่มี ไม่มีข้อมูล
เขาไม่มีข้อมูลนะฮะอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเล่นกันเยอะนะวงการพระเครื่องนี่เขาก็เล่นกันด้วยนะครับเนี่ยเหรียญช้าง
ไม่
พวกนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ของ Siamcoin นะครับ
เอาทานไหนต่อดีคะ
เอานี้ก่อนละกันอันนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญกาชาดนะฮะกาชาดอันนี้
อ่า
2478 อันนี้ถ้าเกิดเป็นที่อื่นก็คงไม่ได้ไม่สามารถเกรดให้ได้นะอันนี้เราก็จัดการให้ได้นะครับเพราะว่า
อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบกลุ่มเหรียญที่ระลึกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
เหรียญไทย ใช่ฮะ แล้วก็พวกเหรียญกษาปณ์ทองคำก็มีนะที่นี้ทองคำน่าจะ2เหรียญเนาะ
ก็มีอีกหลายเหรียญครับมี
ไม่ได้หยิบมาเนาะผมเห็นมีอยู่หลายๆเหรียญเหมือนกันอันนี้ก็เริ่มราคาทองนะอันนี้เริ่ม
ไม่ได้หยิบมา
30,000 อันนี้เริ่ม 20,000 บาทนะครับ นี่เก็บได้เลยนะราคาถูกมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าอันนี้บอกเลยนะครับสำหรับตลับของ Siamcoin นะถ้าเกิดว่ามันมีผิดพลาดตรงไหนอะไรไม่เรียบร้อยนะซึ่งอาจจะหลุดเจ้าที่ ตรวจสอบเนี่ยหลังจากงานประมูลไปแล้วนะครับส่งมาแก้ไขฟรีนะครับ ที่ Siamcoin ได้เลยนะฮะจะมีก็แค่ขอค่าส่งกลับนั่นเองนะครับที่อื่นเดี๋ยวเราจัดการแก้ไขให้นะครับอันนี้คือข้อดีที่แบบว่า ดูแลนักสะสมมาแหละผมคิดว่านะแบบ
ครับเป็น service ของเรา
service ของเรานะครับถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยดูแลให้นะครับแล้วก็อันนี้จะมีพวกเหรียญสลึงนะครับเหรียญสลึงที่สภาพดีๆนะมีปีรศนะครับเนี่ย
อืม
แต่เริ่มราคาเบาบางมากนะ63อันนี้เริ่ม 3,500 อันนี้เริ่ม 5,000 นะครับข้อหนึ่งที่ Siamcoin จะทำเสมอนะครับ ถ้ามีข้อมูลก็คือการใส่จำนวนของจำนวนผลิตปีผลิตจำนวนผลิตอย่างตัวเนี้ย ทุกคนดูก็จะเห็นเลยว่าโอ้ผลิตมา333,000 3,600 36,151อย่างเงี้ยนะจะมีตัวเลขของ
อืม
mintage ได้เลยบางทีเรา ไม่มีความรู้คือเหรียญหายากเราก็ไม่รู้หรอกมันหายากแต่ผมเนี่ยใส่ให้รู้ไปเลยให้ดูว่าอ๋ออันนี้มันผลิต
อ่า
300,000 กว่านะอันนี้ผลิต 400,000 กว่า
อ่ามีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ นะส่วนอย่างอื่นคุณก็ไปหาข้อมูลเอาหรือว่า ข้อมูล material พื้นฐานอาจจะไม่ได้ใส่ละเอียดมากว่าเป็นเงินกี่เปอร์เซ็นต์ทองกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะใส่ให้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าสมัยผมเป็นนักสะสมผมอยากรู้โดยที่ผมอาจจะที่ไม่มั่นใจว่าเหรียญนี้มันหายากหรือเปล่าพอเห็น label ปุ๊บอ๋อ มันหายากแต่จริงเหรียญรุ่นอื่นเนี่ย เขาก็จะบอก mintage เหมือนกัน เวลาคุณเอาตัว
ก็มี
QR code ไปสแกนนะบริษัทอื่นเขาก็จะบอก เหมือนกันแต่ว่าบางอันอาจจะไม่มีแต่เราพยายามให้มันอยู่ที่เลเวลเลยนะครับก็จะมีเหรียญ ที่มันพิเศษพิเศษแปลกๆนะอันเนี้ย เหรียญของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เนี่ยวัดนิเวศอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นกึ่ง เหรียญทางที่ไม่เป็นทางการออกนะครับวัดออกอันนี้เราก็เกรดให้ไปอันนี้เริ่มที่ 3,000 นะครับส่วนเหรียญระลึกอย่างเงี้ย <coughs> ผิวสวยๆอย่างนี้เริ่ม 8,000 บาทนะครับผิวไฟยังอยู่เลยนะครับอันนี้ MS 63นะฮะ อันนี้งานพระเมรุเจ้านาย5พระองค์นะฮะ
อืม
เนี่ยอันนี้มีเหรียญหมุนเวียนบ้างนี่เริ่ม 2,500 เองอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะมีเอียงอันเนี้ยเอามาส่งมาแก้ได้นะเดี๋ยวใครประมูลเหรียญนี้ไปเนี่ยที่มันเอียงเลเวลเนี่ยเอียงบางทีมันเกิดตอนที่อุลตราโซนิกนะครับ ส่งมาแก้ได้นะฮะ ส่วนอันเนี้ยดูแปลกๆหน่อยเลยอาจจะเป็นคำถามว่าเฮ้ยทำไมแบบ
อ๋ออันนี้เออ มีตลับใหญ่ด้วยเหรอคะ
มีตลับใหญ่คือตอนนั้นเนี่ยผมทดลองทำตลับใหญ่อะให้กับน้องที่สนิทอะ2 คนอันนี้1 ใน 2 คนนะเข้ามาประมูลก็เลยจะบอกว่า ไม่ได้ทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใคร ไม่ชอบเดี๋ยวผมอาจจะประมูลกลับไป ผมมันเป็นเขาเรียกว่าลองใส่มีแค่ 2 ตลับในประเทศไทยเท่านั้นแหละแบบนี้
limited อะ ไม่
อ๋อเป็น pattern
pattern แต่ว่าผมจะไม่ได้ทำแบบนี้ผมตลับผมใหญ่กว่านี้แล้วมันจะเป็นไม่ใช่แบบนี้ครับ
อืม
เออตอนแรกก็แบบเอ๊ะทำไมเป็นสีแดง
ผมว่าทำไมมัน มันมาไงคือทำสนุกสนุกคือแบบลองทำนะครับแต่ถ้าใครอยากเก็บก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะราคาเริ่มมันก็ราคาเก็บได้ 3,000 เพราะเหรียญนี้เขาก็เป็นเหรียญมีราคาอยู่แล้วนะ ราคาเริ่ม 3,000 บาทนะครับเที่ยวนี้จะมีเหรียญตัวติด
อันนี้มาหมุนเวียนแล้วใช่ป่ะคะ
กษาปณ์ ใช่เหรียญสลึงที่หายากก็คือปี42กับ44อันนี้มีปี42นะครับจำนวนผลิตเนี่ย 10,000 เหรียญนี่นะ ดูปุ๊บ อันนี้เริ่ม 5,000 แต่ปกติเหรียญนี้เขาก็เล่นกันเป็นหมื่นอยู่แล้วใช่ไหม
หมื่น
อันนี้ราคาเริ่ม 5,000 บาทนะครับ2เหรียญนะฮะเกรดก็ดูเอานะเกรดต่างกันเล็กน้อยนะครับ อันนี้10 บาท31นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรทั่วๆไปนะครับมีอันนี้ก็64อันนี้เริ่ม 6,000 บาทนะครับ แล้วก็มีตัวเฟืองนะฮะตัวเฟืองก็ธรรมดา เริ่ม 6,000 นะฮะ ต้องมาไล่ดูเอานะครับแล้วก็อันนี้ เริ่ม 6,000 เหมือนกัน อันนี้มีเหรียญพระมาเหรียญหนึ่งนะ เหรียญพระอันนี้เป็นเหรียญที่ออกอินเตอร์ด้วยมีตั้งหลายภาษานะครับใครสนใจลงมาดูนะใครสายพระนะครับอยู่ในตลับเรียบร้อย 3,000 บาทเริ่ม นะฮะ รู้สึกมีเหรียญนี้รู้สึกคนเขานิยมมาต่างประเทศ
ก็หยิบเป็นราคาเริ่มต้นที่แบบทุกคนสามารถเข้าถึงได้กัน
อันนี้เหรียญระลึกก็มีหลายหลายเหรียญเหมือนกันนะนี่ระลึกอันนี้
อืม
อันเนี้ย <coughs> ไม่ค่อยเจอเอามาขายข้างนอกนะ
อันนั้นคือเหรียญอะไรหน้าตาแปลก
เนี่ยบางคนเขาเรียกรูปเหรียญหัวใจอ่ะเหรียญ
หรือหัวใจ
เป็นเหรียญ งานเมรุนะของ
ๆอ๋อ
เจ้าอะไรนะพระองค์เจ้าอะไรสิริวงศ์อะครับ เนี่ยเป็นงานพระเมรุคู่เลยอะแบบหม่อมแม้นอะไรเนี่ยเหรียญคู่หม่อมแม้น
อ๋อ
แล้วก็เป็นรูปหัวใจ น่าจะตระกูลของเนี่ย สุริยวงศ์ที่มีรูปพระอาทิตย์เนี่ยแหละนะครับก็มีเหรียญพระเมรุเหมือนกันอันนี้
อ่าอ่า
2463นะครับ แล้วก็อันนี้เหรียญ เจ้าฟ้าสดางเดชาวุธอันนี้เกรดสูงนะ64อันนี้เริ่มที่ 20,000 บาท นะครับ อันนี้ 6,000 อันนี้เริ่ม 6,000 อันนี้ก็ถูกเริ่มถูก เหรียญลูกเสือก็มีนี่เหรียญลูกเสือ 5,000 บาทนะครับ อันเหรียญทวีนะครับ
จะมีทาพิเศษ
ทวีธาพิเศษ อันนี้เริ่ม 6,000 บาทส่วนใคร อยากได้เหรียญทองคำนะครับ สมัยร.4 แต่งบมีหลักพัน ได้ป่ะเนี่ยว่าหลักพันจริง
เท่าไหร่นะคะ
5,000 5,000 บาท โหเริ่มต่ำขนาดนี้เลยครับ
ก็ มันมีตำหนิ
อ๋อมีตำหนิคือทองคำเนี่ยหนัก 3.9 กรัมตีว่า4กรัม ทองคำตอนนี้กรัมละเท่าไหร่ฮะพันกว่าบาทเนี่ยฮะ
กรัมประมาณ 1,800 1,900 ก็ตีราคาทองนี่แหละ
1,700 1,900 อ่ะ 1,900 1,900ผมตีกลมๆเลย 2,000 2,400 กรัม ก็ต้องมี 8,000 ต่ำกว่าทองนะเนี่ย
ได้ลุ้น
ได้ลุ้นเลยนะครับ
ดูที่เกต
ดูที่เกรดก็เกรดต่ำสุดของการที่จะเกรดได้ฮะก็พอดูออกว่ามันเป็นเหรียญที่มันแท้ก็เลยก็ใส่ตลับให้นะครับแต่ผมว่ามันไม่จบ 5,000 อ่ะนะ
เรามาดูกัน
ไม่จบ 5,000 เดี๋ยวใส่ชื่อผมไปแล้วกันนะ
ต้องมา ต้องมาดู อะไรนะ ไอของดีอะไรนะที่
เอาผมว่าหนึ่งเดียวในระบบตอนนี้แล้วกันน่ะ
สโลแกน อ่าอ่าอ่า
ไม่มีเกรดต่ำกว่านี้แล้วอ่ะ
อืม
ใครจะเรียก top grade อันนี้คือ ถ้าเป็นกอล์ฟก็เรียกรางวัลบูบี้อ่ะ
บูบี้
แต่ว่าแท้นะ บูบี้แต่แท้นะรอสี่นะ
อ่า
ถ้าไม่ใช่คนรวยนี่ห้อยไม่ได้นะแบบเนี้ย
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าราคาจบอ่ะจะไปที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
2213นะจำให้ตัวเลขให้แม่น2213 ของดีราคาเยาวชน
เริ่ม เริ่ม
ต่ำกว่าทองเหรียญรอสี่ที่ราคาต่ำกว่าทองอ๋อต้องมี
ของ
concept หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเทป on ไปนี่แบบไอ้ว่า เขาก็จะแบบไปคิดราคากันใหม่เลย
แล้วก็มีเนี่ยเหรียญเหรียญพวกระลึกแพรแถบระลึกอะไรพวกนี้นะครับนี่เรื่อง 8,000 ปกติเมื่อก่อนเหรียญพวกนี้ไม่ค่อยเจอในตลับนะฮะก็ อันไหนพอใส่ตลับได้ก็ใส่ไปนะฮะ ต้องบอกนิดนึงนะครับใครที่เจอเหรียญของเกรดของ Siamcoin แล้วเห็นว่าเอ๊ะทำไมเหรียญพวกร5ไม่มีปีรศเนี่ยนะครับแล้วเขียนผมใส่เป็นปีจุลศักราช1238ไปเพราะว่าคือไม่อยากให้คนเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าในตอนนั้นนะครับเหรียญที่มันมีปีเนี่ยเขาจะใช้ปีจุลศักราชหมดเลยเขาจะไม่ใช่ปีรศแล้วไอ้ตอนที่เราใช้รศ95มันเป็นการเทียบเฉยๆ
อืม
ตอนนั้นเราใช้ปีจุลศักราชเหรียญรศเรามาใช้ครั้งแรกรศ108เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปีจุลเราใช้จุลศักราชผมเลยต้องเอาปีจุลศักราชใส่เข้าไปแต่ควบคู่กับปีคริสต์ศักราชด้วยนะครับคนจะได้ไม่เข้าใจผิดไม่งั้นเดี๋ยวเรากลายเป็นว่าเรียกเหรียญปีรศ95แต่เรียกเทียบเคียงได้แต่จริงแล้ว
อื ม อืม อืม
เราใช้ปีจุลศักราชนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปแบบนั้น แต่ถ้าเกิดไปปีรศเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมีตั้งแต่รศ120เหรียญบาทอ่ะเหรียญพวกนี้ตามแผ่นดินเนี่ยนะครับ นี่คร่าวๆไปนะครับใครมาดู
ค่ะ
รายละเอียดได้แล้วก็ถาดสุดท้ายนะครับ ถาดสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเซตของเหรียญเนี่ยทั้งหมด ชุดนี้นะนี่นะครับมีอยู่6เหรียญนะนี่ เหรียญ 6เหรียญนี้นะครับเหมาไปเลย เริ่มที่ 10,000 บาทครับ
อันนี้เป็นเซตอะไรอะคะเป็นเหรียญเซตอะไรคะ
อันนี้จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะอันนี้มันเป็นเหรียญปีใหม่นะครับปีใหม่
อ่า
2480นะครับ อันนี้เหรียญ2478นะครับก็ วันฉลองรัฐธรรมนูญนะครับสมัยก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญของ สหชาติของร.7เนี่ยนะครับตอนที่ท่านครบ30พรรษา อันนี้เล่นกันเหรียญเดียวก็ 4-5 พันแล้วนะ
อืม
ถ้าสวยๆนี่
อืม
4-5 พันแล้วนะครับแล้วก็ เหรียญนี้โมโนแกรมนะครับอันนี้บางไม่แน่เจ้านายพระองค์ใดไม่ชัดเจนนะครับ บางทีก็ต้องดูไปดูลึกๆอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้
อืมอืม
นะครับแต่ก็มันก็หลักพันนะมันเป็นเนื้อเงินนะเนี้ยเงิน 89% นะครับแล้วก็อันนี้รัชกาลที่7นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพีเรียดรัชกาลที่7แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญไอ้โมโนแกรมแบบนี้จะเจอเยอะนะครับโลโก้แบบนี้จะเจอเยอะของร.7เนี่ยอันนี้พระราชทานเยอะแต่ทั้งหมดเนี้ย
อืม
มันเริ่มที่ 10,000 บาท เนี่ยหมดเนี่ยเลยครับ
เหมาแพ็คไปเลย
10,000 บาทเท่านั้นเริ่มถูกมากนะครับอันนี้ถูกมากๆนะครับแล้วก็จะมีพวกเหรียญ
เริ่ม 10,000
สงครามเวียดนามนะครับปี
อืม
2510นะครับอันนี้เริ่มที่ 2,500 อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นะฮะสังเกตได้ว่าไหนเป็นเงินเราจะเขียนมาเป็นเงินเลย
อ่าอ่าอา
อันนี้ สงครามเวียดนามแล้วสงนี้สงครามเกาหลีนะครับมีเพลงด้วยนะเพลงเมื่อก่อนอ่ะอารีดังอารีดังนะครับไป
อืม อืม
อ๋อ
ดูเพลงบัวเก่าเก่าอ่ะนี่ 5,000 บาทนะครับก็เหรียญพระราชทานสงครามเกาหลีนะครับเกรด62อันนี้ไม่เคยเจอ
อืม
อ๋ออันนี้ทำไมมีรูรูเต็มเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นไอ้นี่มันเป็นเหรียญที่เหมือนกับทหารไปแล้วมันแบบ
นี่แขวนอยู่ที่คอท่าน
ผู เหมือนด็อกอ่ะเหมือนด็อกอ่ะแล้วก็แบบหักถ้าเกิดว่าเสียชีวิตก็หักอันนี้อยู่กับนี่ไปอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่กับอีที่นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าไงแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
Army Dog Tag หมายเลขอันนี้ผม ใส่ตลับให้นะครับเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
อ่าอ่า
ของบ้านเราถือว่ามันเป็นของ collectible อย่างหนึ่งอันนี้เป็นทองแดงนะคือ ของ Siamcoin อ่ะไม่ว่าเหรียญจะเป็นโลหะอะไรอ่ะเราส่งวิเคราะห์โลหะหมดเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เอ๊ะเหรียญเนี้ยถ้าบางทีเขาเกรด grader เขารู้ว่าเหรียญเนื้ออะไรหรือซื้อกันเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าเหรียญอะไรแต่ว่า
อืมอืม
อย่างเงี้ยดูตาเปล่าคุณวิทูลว่าเนื้ออะไร
ดูไม่ออก
ดูยากเนาะเอ๊ะมันเป็นอะไรแต่ว่าดูข้างบนเนี้ยทองแดง
ดูยาก
79%
อืม
แล้วก็มีนิกเกิล
ก็
เราจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันเป็นทองแดงผสมนิกเกิล
ก็ตีนิกเกิลนะ อันนี้ก็เป็นรหัสของทหาร
ใช่ครับ
นะก็ไปเช็ครหัสก็จะรู้ว่าชื่ออะไร
หรืออาจจะเป็นด็อกเปล่าหรือเปล่าแต่ว่ามันมาจากมณฑลทหารบก ที่1นะครับ
ครับ
อันนี้ฝั่งนี้มานะที่ผมชอบแล้วก็ไม่ค่อยเจอที่แบบสภาพสวยๆคือเหรียญนี้นะครับ
อืม อันนี้เป็น
เนี่ย เหรียญของเจ้านายอะไรนะเจ้าฟ้ามาลินี
เจ้านายใช่ไหม
นพรัตน์ดาราอันนี้เริ่มที่ 4,000 บาท อันนี้หายากนะเหรียญสภาพสวยๆที่มันเหมือนเหรียญลงถมอ่ะเนี่ย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
มันเป็นเงิน
เหมือนพวกลงถมดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
68% แล้วลงถมใช่ครับ เนี่ยข้างหลังมีรายละเอียด เกรด65นะครับแล้วก็มี150ปีกรุงเทพ ฉลองกรุงมีแบบนี้พระนครอันนี้ 3,000 นะครับ มีเหรียญ โมโนแกรมรัชกาลที่6นะครับอันนี้ก็ 3,000 บาทเนื้อเงินนะครับ เก็บได้เนี่ยเกรด AU เงิน90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้หายากนะเนี่ย คุณวิทูลรู้จักไหมฮะอาจจะไม่คุ้น
ไม่คุ้นเลย
อันนี้เหรียญวัดพระแท่นศิลาอาสน์รุ่นแรกนะอุ้ยอันนี้สายเซียนพระต้องมาแล้วเนี่ยจริงๆอันนี้หายากเหรียญพระแท่นศิลาอาสน์เนื้อเงินนี่หายากเริ่ม
จ่ายพระใช่ไหมคะ อ่า
3,000 นะเอาคุณมาซื้อ นะครับ เนี่ยแหละไปประมูลเนี่ยไม่กี่ตังค์หรอกเราไปขายเพราะผมว่าวงการพระเล่นหลายหมื่นนะเหรียญตัวเนี้ย เนี่ยผมเชื่อว่าวงการพระเล่นหลายหมื่นนะลองไปเช็คดูนะจริงไหมนะครับ เหรียญพระนะครับที่ออกเมื่อปี 2470 กว่าเนี่ยมันหลักแสนเท่านั้นเลยนะ
อ
อืมื
ม
เหรียญนั่นไม่ว่าจะครูบาศรีวิชัยอะไรปี 82เนี่ยเหรียญเป็นล้านมั้งเนื้อเงินแต่อันเนี้ย
อ๋อ
พระแท่นศิลาอาสน์ดังนะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญดังเขารุ่นแรกนะครับอันนี้เริ่มที่
อ่าอ่าอ่า
3,000 บาทนะ
อืม
ก็ทุบตลับไป เรียกตลับทองคำฝังเพชรได้นะปรับราคา
อืม
โอเคแล้วก็อันนี้เหรียญเจ้านายอีกรุ่นหนึ่งนะครับ พระวิมาดาเธอนะครับ
อ่า
อันนี้ 3,000 บาทแล้วก็นี่ เหรียญพระราชทานพระนามนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็บางคน
อันนี้เป็นพระองค์ไหนอะคะ
อันนี้ของพระพันปีหลวงสกนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเหรียญปีเมื่อไหร่ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าพบเจอค่อนข้างน้อยแล้วก็ชัดเจนนะไม่รู้ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเจ้าของอาจจะซื้อราคาทองก็ได้นะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเงิน
อืม
92%
อืม
อืม
ทองกะไหลดีเลย 4% นะครับก็เป็นถ้าเห็น 4% นี่คือเหรียญกะไหลนะไม่ใช่ผสมทองคำ 4% นะฮะต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นวิเคราะห์โลหะที่ผิวโลหะ
อืมอืม
นะครับ
อันนี้แบบอยากถามพ่อนึง
นี่เริ่มที่ 5,000 บาท
ว่า เนี่ยหลังจากที่แบบ มีตลับเกรดของทางสยาม coin อะออกมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย feedback ที่แบบมีการส่งของเข้าเป็นยังไงบ้างคะ ที่เป็นของสยาม coin เนี่ย
ก็ feedback ของสยาม coin ค่อนข้างดี นะครับ เกรด grading ก็ได้มาตรฐานดีพอสมควรนะครับเทียบกับของต่างชาติก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ ทางสยาม coin ได้เกรดเหรียญซึ่ง ค่ายต่างประเทศนี่เขาเกรดไม่ได้
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่มีข้อมูลเพียงพอความรู้เขาไม่ถึง
อืม
นะก็ต่างชาติเขาก็จะเกรดเฉพาะของที่มันมี record
ใช่
อืม
นะแล้ว เหรียญของไทยเราหลายๆเหรียญมันไม่ได้ record
ถูก
อ่า
นะแต่นักสะสมเขารู้กันเขาทราบกันนะเขาก็คุยกัน
เขารู้อยู่แล้ว อืม
สืบต่อกันมาเรื่อยๆเขารู้กันว่าเขาเล่นกันนะแต่ถ้าไปค่ายต่างประเทศก็จะไม่ได้ รับเกรด หลายคนก็จะอารมณ์เสียไปไม่ได้เกรด
อ่า
นะรอกันเป็นเดือนเป็นปีแล้วเสร็จมาไม่ได้เกรดอีก
อ่า
ก็ถ้าเหรียญไทยยังไงก็มาตรฐาน Siamcoin ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ
อืม
ก็ ราคาก็ น่ารักดี
อืม
นะครับก็ สนับสนุนคนไทยด้วยกันแล้วกันผมว่าดีนะครับ
อ้าวแล้วอย่างแบบในมุมของคุณเจมส์เนี่ยค่ะที่แบบพอเราเปิด ว่าแบบทำ grading ในนาม Siamcoin เนี่ยค่ะ
ครับ
มีนักสะสมเนี่ยที่แบบบางที ส่งเหรียญไปที่แบบไปเคยไปต่างประเทศมาก่อนแล้วแบบอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเหรียญหน้าตาแบบที่เราไม่เคยเห็นจากต่างประเทศค่ะอันนี้ feedback ของทางนักสะสมเป็นไงบ้างคะ
ก็น่าสมจริงๆเขาชอบนะเขาเวลา
อืม
พูดง่ายๆอย่างพ่อค้าอย่างเงี้ยเขาไม่อยากแบบว่าลงทุนวันนี้แล้วอีกปีหน้าถึงได้ขายอะนึกออกไหมบางทีเขาก็อยากได้ไวน้ำที่ผ่านมามันก็จะมีปัญหาเรื่องโลจิสติกเรื่องอะไรเนาะแต่ว่าหลายๆค่ายก็ปรับตัวดีขึ้นแล้วล่ะนะครับ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งถ้าเป็นเหรียญที่เขาอยากรีบขายแล้วลูกค้าบอกว่าอยากได้ตลับเกรดเขาก็จะมาส่งเราก็มีแต่บางคนก็มันต้องใช้เวลาละครับผม
อืม อืมอืม
ทำมาเนี่ยตั้งแต่ เราเปิดตัวประมาณปลายปีที่แล้วถึงตอนนี้ประมาณ
ก็จะปีหนึ่งแล้วเนาะ
7-8 เดือนแล้วเนาะแต่ว่าเริ่มจริงๆมันเพิ่งมาเริ่มช่วงมกรากุมภาอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าได้รับความ
อ๋อ
เมตตาจากนักสะสมพอสมควร
อืม
ที่ส่งมานี่ผมได้ทำแบบเหรียญแปลกๆบางทีก็ไม่ได้ลงนะครับโดยมารยาทเขาไม่ได้ให้ประชาสัมพันธ์ให้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็บางคนแบบผู้ใหญ่เขาก็โหเหรียญอะไรเยอะแยะเราก็ได้ข้อมูลไปเยอะซึ่งอันไหนที่เป็นประโยชน์ กับนักสะสมเนี่ยเรามันมี ข้อมูลตรงนี้มันช่วยในการวิเคราะห์เหรียญได้ดีมากเลย
ใช่ถูกต้องนะ
จริงๆนะครับ
ก็ต้องเอาถือว่าเป็นที่เป็นศูนย์รวบรวม
อืม
ข้อมูล
ครับ
อีกที่หนึ่งแล้วกันนะ
ใช่ฮะก็
แล้วก็มาช่วยๆกันเพราะว่า เหรียญไทยนี่มันเยอะมากที่ไม่ได้อยู่ในตำรา
ไม่อยู่ในตำราไม่อยู่ในระบบที่
อืม
แต่ละ
แบบเป็นมาตรฐาน
นักสะสมแต่ละคนก็ รู้กันบางส่วนไม่รู้หลายๆส่วน
ใช่ฮะ
นะแล้วเอามารวมๆกันก็ จะทำให้ตลาดการสะสมมันโตขึ้นได้อีกเยอะ
ครับมันก็ลดเรื่องข้อขัดแย้งหมายความว่าบางครั้งเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้มันมีทั้ง ข้อมูลความหนาของเหรียญน้ำหนักเหรียญแต่ว่าเหรียญเนี่ยมันไม่ได้จากการที่ผมตรวจสอบมามันไม่ได้เป๊ะๆนะต้องแบบบอกว่าต้อง15กรัมไม่จริงหรอก
อื
มันมีแวรี่ระดับหนึ่งพอ
ม มัน
มันก็แบบว่ามีแบบ
สมควร
มีอยู่แล้ว
ใช่
บวกลบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันคือเมื่อก่อนเนี่ยพูดเหรียญหนวดเนี่ยก็ต้อง15กรัมเป๊ะๆมันก็ไม่ได้ขนาด
อ่า
เป๊ะในขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
เรื่องด้วยจำนวนการผลิตเรื่องด้วยระยะเวลาเรื่องอะไรเนี่ยกระทั่งเหรียญปัจจุบัน
อืม
ที่ทำ modern coin ปัจจุบันเลยมันก็ไม่ได้เป๊ะ
ไม่เป๊ะ
มันไม่เป๊ะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องน้ำหนักที่จะไปนั่นอย่าไปซีเรียสกับมันเรื่องขนาดเนี่ยกี่มิลมิลลิอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันต้องมีปัจจัยองค์ประกอบ
อืม อืม อ่า
ธรรมชาติเนื้อโลหะมีส่วนผสมระดับหนึ่งที่สำคัญ ทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันความคมชัดความอะไรพวกเนี้ย
อืม
อันนี้มันก็ทำให้ ไม่ไปโดนพวกเหรียญปลอมถามว่าเหรียญปลอมทำดีไหมก็ดีนะดีระดับหนึ่งเลยแต่ว่า มันก็ไม่พ้น
อืม
ฝีมือของมืออาชีพผมเขาดูออกถ้าไม่โลภนะทุกคน
ดู
เออ
สามารถเป็นคนเก่งได้ถ้าคุณไม่โลภไม่รีบ
เออ
เนี่ยเป็นได้หมดเลย
ก็ถ้าใครที่แบบอยากทราบว่ารายละเอียดเนี่ยการส่งเกรดกับทางสยาม coin เนี่ยสามารถดูได้จาก Facebook แล้วก็มีไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
มี Facebook มีไลน์หรือว่าผมมีอย่างหนึ่งคือคนไทยนะเป็นเหมือนกันทุกๆแหละว่า
อ่า
ของตัวเองกว่าจะส่งได้นะถามแล้วว่ามันมี เดี๋ยวไลน์มาเดี๋ยวโทรมากลัวส่งมาแล้วของไม่ถึงของหายส่งมาแล้วมันจะเป็นอะไรไหมแต่ผมยังคือมีวาสนาไง
อืม
คุณมาส่งที่บริษัทเอื้อเสรีได้เลยครับ
อ่า
เปิดมา20ปีแล้วผมอาจจะการันตีตัวเองไม่ได้แต่บริษัทเอื้อเสรีเขาสามารถรับผิดชอบของเนี่ยมูลค่าเป็นพันล้านแล้วตั้งแต่เปิดมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งที่บริษัทเอื้อเสรีได้เลย
อืม
นะครับแล้วก็
แล้วก็มีรายละเอียดราคาอยู่ในคู่มือแคตตาล็อกนะคะสามารถแบบดูได้
ใช่ส่งได้หมดนะครับที่ตึกแดงเดี๋ยวต่อไปอาจจะมี dealer แต่เนี้ยคือของผมเนี่ยค่อยๆเก็บข้อมูลแล้วก็กำลังพัฒนาในหลายๆส่วนในเรื่องรายละเอียดอยากทำให้มันดีครับคือจริงๆสยาม
อืม
coin เนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อแบบ จะมุ่งเป็นเรื่องของธุรกิจหรอกครับเราทำมาเพื่อให้ นักสะสมบางคนผมเองสมัยก่อนหูอยากจะส่งเกรดนะคุณวิทูล
อืม
เคยส่งไปหายทั้งหมดเลยเหรียญ2บาทเนี่ยสวยกว่าไม่ผมว่าเกินอาจจะประมาณ64ด้วยเหรียญผม 2บาท64เนี่ย
อืม อืม
หายไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ย โอเคพอคุณวิทูลเปิดมือโหผมดีใจมากเลยไอ้ประเภท ส่งไปรษณีย์ไปหิ้วไปบางทีมันก็กลัว
มันก็ความ
มันมี
มี
เสี่ยงมันมี
โอกาส
ความเสี่ยงสูง
มันมีความเสี่ยง นะฮะก็
อืม
อืม
ถือว่าเราได้มีแบบบริการให้กับนักสะสมบางคนเงี้ยส่งเหรียญไปอ่ะ เกิดอยากจะส่งเกรดอ่ะแต่เขาไม่มีข้อมูลอ่ะเขาก็เก็บตังค์แล้วแล้วเขาก็ใส่ซองคืนมา
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมฮะเนี่ยมันมีหลายๆอันที่แบบหรือบางอย่างเนี่ยส่งมาผมรู้แต่แรกว่ามันปลอมผมบอกไม่ต้องส่งมาครับผมไม่อยากได้เงิน
อืม
เก็บไปเลยเสียค่าไปรษณีย์ไป
ดีครับดีครับ
เราก็พยายามที่จะให้ข้อมูลก่อนเบื้องต้นว่า
ไม่จำเป็นต้องไปให้เขาเสียตังค์
ใช่ผมไม่จำเป็นไม่ได้ว่าอยากจะได้สตางค์ใครขอให้ทุกคนเนี่ย หนังสือคู่มือการสะสมเนี่ยการประมูลเนี่ยนะมีความสำคัญมากเลยคุณจะรู้เลยว่า แบบไหน อย่างไรราคาแบบไหนแบบไหนเล่นแบบไหนไม่เล่นกัน
อืม
นะคุณก็จะช่วยให้เดินถูกทางบางคนเก็บของมาเยอะมากพอถึงเวลาวันขายเนี่ย โอ้ผมมาเดินมาผิดทางตลอด20 ปี
อืม
มันเสียได้โอกาสมาก
อ่า
เสียความรู้สึกไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะสะสมแล้ว เป็นประโยชน์ลูกหลานไม่มาว่าเราทีหลัง
<laughs>
ซื้อกับคนที่รู้เรื่องนะครับคนที่ให้คำแนะนำเราได้อย่างเงี้ยมืออาชีพเนี่ยมาดูเลยว่าในห้องประมูลเนี่ยมืออาชีพนั้นแหละ
อ่า
ไม่มีตัวแบบว่ามือสมัครเล่นไม่รู้เรื่องมาซื้อกันแพงๆแน่นอน
แม้กระทั่งนักสะสมยังมืออาชีพ
ใช่
อืม
จะอยู่ได้ก็ต้องเป็นมืออาชีพครับยุคนี้นะ
อ่า ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากทางเพจของสยาม coin เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันในเทปถัดไปค่ะ
ครับ ครับผม